สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กันในโคลาโบของเกม Line Ranger กันอีกครั้ง ซึ่งเป็นส่วนที่เราเน้นกันเป็นพิเศษ หลังจากที่เดือนที่แล้วเนี่ยเกม Line Ranger เราแทบไม่ได้ลงอะไรไปเพิ่มเติมแล้วนะ แต่ว่าเดือนเนี่ยก็มาถึงแล้วสำหรับเดือนโคลาโบสำหรับโคลาโบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นโคลาโบ Fairy Tail หลังจากการซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ 30 กันยายนถึงก่อน การซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ 29 ตุลาคม ก็จะเปิดตัว 5 โคลาโบ Ranger แล้วก็ 6 อุปกรณ์แบบพิเศษเฉพาะช่วง ก็น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับโคลาโบนี้เพราะตัวผมเองก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลมากมาย แต่ว่าเราจะได้ดูกันแบบเยอะๆกันทั้งเดือนแน่นอนนะครับสำหรับโคลาโบ Fairy Tail สำหรับรายละเอียดอื่นๆ ก็จะมีเพิ่มโอกาสได้รับโคลาโบ Ranger 4 ชนิด ก็คือตัวต่างๆ ยังไม่แน่ใจในรายละเอียดมากมายก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้าสุ่ม ultra rare กาชา6+1 จะได้รับรางวัล Ranger Fairy Tail แน่นอนเมื่อสุ่ม 7 ครั้ง 15 ครั้ง แล้วก็ 30 ครั้ง มีการเพิ่มโอกาสได้รับอุปกรณ์โคลาโบ 6 ชนิดอยู่ด้วย นอกจากนั้นก็สุ่มอุปกรณ์ 5+1 จำนวน 15 ครั้ง 25 ครั้ง แล้วก็ 35 ครั้งก็จะได้ไปแน่นอน ดาวเคราะห์โคลาโบอีเวนต์ก็จะได้รับตัวเวนดี้ รวมไปถึงถ้าใครเข้ามาเล่นเกมเนี่ยก็จะได้ตัวนี้ฟรีไปแล้ว 1 ตัว ก็สามารถมาเล่นกันได้ มี buff Ranger ประจำวัน รางวัล login 28 วัน ฉลองครบรอบ 7.5 ปีก็มีเหมือนกันนะ ก็น่าจะได้กันไปแล้ว แล้วก็กาชาฟรีก็ยังคงอยู่นะต้องรีบมาสุ่มกันนะสำหรับใครที่เก็บตั๋วไว้สำหรับสุ่มกาชาโคลาโบ 7.5 ปี ในส่วนต่อไปที่เราจะไปดูกันต่อเลยก็คือ อัปเดตในตัวผมเองบ้างดีกว่า ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในระดับตำนานเลเวล 76 แล้วก็จะสามารถอัปเกรดในส่วนต่างๆได้เพิ่มเติม ตอนนี้เหรียญก็มีอยู่ประมาณ 487 ล้านเหรียญนะ ก็คงจะอัปเกรดพวก missile ต่างๆแหละ ไม่ว่าจะเป็น Lucky Missile Lucky Sand เนี่ยเราอัปเกรดกันไปเต็มค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ ก็คงจะอัปเกรด Lucky Sand โอ้โหใช้ตั้ง 110 ล้านเหรียญ Lucky Missile 1 2 3แล้วกัน ก็คงจะอัปเกรดกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด แล้วก็ไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าอีเวนต์ buff ทุก stage ในตัวเกมก็จะมีเพิ่มพลังโจมตี 50% แล้วก็ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger 30% ที่ผมจะมาดูก็คือมาดูชื่อของตัวละคร Ranger ต่างๆ ก็ถือว่าจำได้ไม่ยากมาก ก็จะมีนัตสึ เอลซ่า เกร ลูซี่ แล้วก็เวนดี้ ถ้าเอาสั้นๆก็จะเป็นเท่านี้ แต่ว่าชื่อข้างบนเนี่ยเป็นฉายาต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะยาวเลย แต่เดี๋ยวถ้าเราได้ติดตามในส่วนของเนื้อเรื่องของ Fairy Tail เนี่ย รับรองได้พูดกันแบบยาวๆแน่นอน เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้ากาชาของเกม Line Ranger แล้วก็คือกาชาโคลาโบ Fairy Tail เพิ่มโอกาสได้รับโคลาโบ Ranger 4 ชนิดอยู่ ก็สามารถเลื่อนดูกันได้ ลูกของอิกนินนัตสึ จอมเวทระดับ S เอลซ่า เพื่อนและคู่แข่งของนัตสึเกร ตัวสุดท้ายจะเป็นผู้ฝันเป็นนักเขียนนิยายลูซี่ ก็ถือว่าเป็นกาชาเดียวที่มีอยู่นะตอนนี้ เพราะว่าอันอื่นนะก็จะเป็นกาชาฉลองครบรอบ ซึ่งผมก็สุ่มไปหมดแล้วแหละ นอกนั้นก็จะเป็น Point Special Rare Normal เช่นเคย สำหรับอุปกรณ์ก็มีเพิ่มโอกาสได้รับอุปกรณ์ 6 ชนิด เราคงยังจะไม่ได้พูดกันในวันนี้ นอกนั้นก็จะเป็น Rare แล้วก็ Normal เดี๋ยวลองสุ่มกาชาหลักเพิ่มโอกาสได้รับโคลาโบ Ranger 4 ชนิดกันดีกว่า โดยการใช้ตั๋วลองดูก่อนดีกว่านะ ดูซิว่าจะสุ่มออกมาแล้วเป็นยังไง โอ้โห มีการโหลดด้วย เมื่อกี้ก็ปรากฏว่าเกมค้างไปเลยทีเดียว ลองกดอีกสักหนึ่งรอบ <laughs> คราวนี้สุ่มได้แล้ว โอ้โห ตัวแรกออกมาเป็นลูซี่ เลยมันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนี่ ก็จะเป็น Ranger ธาตุไฟ มันออกง่ายมากครับผมก็อยากจะทำคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่างว่าโคลาโบ Fairy Tail เนี่ยมันออกไม่ยากมาก ผมคงจะไม่สุ่มเพิ่มแล้วก็ขออภัยเลยที่ใครอยากจะดูสุ่มเยอะๆ คงไม่มีอะผมคงจะสุ่มตั๋วเพียงแค่ครั้งเดียวให้ดู แต่ผมไม่รู้ข้อมูลเหมือนกันนะว่าโคลาโบ Fairy Tail เนี่ยมันดังมากน้อยแค่ไหน ทำไมตัวเกมปล่อย Ranger ออกมาง่ายขนาดนี้ตอนจริงๆ ruby เรามีอยู่เป็นพัน ruby นะแต่ว่าวันนี้ก็คงจะสุ่มเพียงเท่านี้ผมคงจะรอการเพิ่มโอกาสของแต่ละตัวกันดีกว่า คิดว่ามันคงจะเพิ่มตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวลูซี่เนี่ยเราก็จะได้ไปสุ่มกันเยอะๆกันอีกทีนะแต่ว่าถ้ามันออกง่ายอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยทุกคนมาสุ่มกันได้เลยสำหรับโคลาโบ Fairy Tail มันอาจจะไม่ดังหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่ว่าเราจะได้ติดตามข้อมูลกันเยอะๆต่อไป แต่ถ้ามันออกง่ายอย่างเงี้ยแนะนำให้มาสุ่มกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับในเดือนกันยายนที่จะถึงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เดือนตุลาคมเนี่ยก็ขอให้ทุกคนสนุกในการเล่นเกม Line Ranger แล้วก็ติดตามโคลาโบ Fairy Tail นี้กันไปด้วยกันนะครับสำหรับช่องเราเนี่ยนำเสนอกันเยอะอย่างแน่นอนเพราะว่าในส่วนของโคลาโบเนี่ยเราเน้นกันเป็นพิเศษอยู่แล้ว โดยเฉพาะการรีวิวตัวที่เราสุ่มได้มาจากกาชาอย่าง ผู้ฝันเป็นนักเขียนนิยายลูซี่เนี่ยรับรองได้ติดตามกันในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ